เอามาเล่นเล่นดูแทนมาโคไล
ต้องดูว่าเก่งกว่า21ไหม
โอ้ลุง ตัวนี้ไม่มันไม่เก่งกว่ายังไงอะพี่ตัวนี้โหดสุดแล้วตัวนี้โค้ชตอนเนี้ยที่หลุดมา
อืม
ที่มีหลุดมาคือตัวนี้คือเก่งสุดแล้ว
แต่เก่งนะ stat มันโคตรีเก่งนะ
เฮ ย โอ้โหทำไมเท่าไหร่อะพี่ได้ตัวอะไรมาบ้างเนี่ยได้แค่สามตัวเหรอ
เติมไป 50,000 ใช่50,000
แล้วมีตัวอื่นอีกบ้างหรือได้แค่สามตัวนี้
ได้แค่สามตัวนั้นอะ
โลลองบลองโลลองบลอง
โดนลำบอง แมนยูเหมือนกัน
บ้องอีกเหรอ
บอง
บ้อง stat เท่าไหร่เอาพี่
123เนี่ยมึงดูดิ เนี่ยที่ได้มามึงเห็นไหมนะอาริเซนเนี่ยโดนลำบองแล้วก็เนี่ย123เหมือนกัน
เฮียโทนี่โค้ด ตอนแรกกะว่าจะมาอีเล็กเซนนี่หว่านี่โอโทนี่โค้ดแม่งโคตรสุดอะ
ไอ คนที่เอาโกเมสไปอ่ะไอที่จะมาขายกู4,000ในศาสตร์บอลไอที่อ่ะ
มันเปิดได้อีกตัวลุงมันเปิดได้อีกตัว
ใช่ ไม่เอาอ่ะ
อย่าไปซื้อมันอย่าไปซื้อมันไอ้เหี้ย ไม่เดียวไม่เดียวไม่เดียว ผมไปดูแป๊บนึงนะมันมีอะไรบ้างอ่ะลุงได้อะไรบ้างโอ้ยไอ้นี่ด้วยเหรอ ตัวนี้โค้ดอยู่บนเลยปะเนี่ย
บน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 
บนบน
เริ่มต้นเท่าไหร่อ่ะโอ้โห
124ก็น่าจะป
เหี้ยี
ลองไอเนี่ย
คนดักแล้วอ่ะ
มันมาอยู่ในนี่กูเนี่ยมันดูในทีมกูแต่ว่า stat ปี21อ่ะหมายถึงด้านล่างอ่ะจะโหดกว่าข้างบนเว้ยอันเนี้ยประกบตัวเข้าสกัดมันไม่มีอ่ะมันเป็นมัน HG มันคือสายลุกอ่ะ
เอานี่ลุงลองเอาเทียบกันนี่ลุงลองเอาเทียบกันอ่ะลุงจะรู้เลยอ่ะ2
HG มันเป็นแนวลุกนะพี่เนาะ
ปีอ่ะ
ไม่ทันละ
ถ้าเกิดเอาเทียบกันอ่ะจะรู้เลยว่ามัน
เออแรงลีด้วยด้วยหว่าใช่ไหมพี่
เปิดมาละ
เดี๋ยวลองแรกดู
ฝรั่งเศสอองลีเดอะโมเมนต์หรือเปล่า
อะไรวะดูชื่อ stream ทัดเดี๋ยวกูดูให้
ไหนดูมาเลย
เขาตั้งชื่อ stream ว่าแก่แม็กช่วยหลานที่โดน 20M รู้มือนะทำไง <laughs> ลุงรู้มือลุงเหมือนเดิมลุงเหมือนเดิมเหมือนเก่าเหมือน
<laughs>
คือที่อะไรวะคือที่อะไรวะ 20M
เก่าลุง รู้มือลุงเหมือนเก่าเหมือนเก่าลุง มึงก็สรรหานะคนดูเนาะ เดี๋ยวผมไปเทียบกับปี21ดูดีกว่าว่าต่างกันไหมแต่ผมว่าปี
ลองไปเทียบเดี๋ยว
ลองรีเดอะโมเมนต์จริงด้วย
นี้แพง ปีนี้คือแพงยังไงคนมันก็เปิดไม่ออกมันการ์ดมันออกยากอะลุงมันไม่ได้ออกง่าย
เฮ้ยแต่กูรู้สึกว่าเนี่ยมีคนเปิดได้เขาจะปล่อย rate มานะคนด่าเยอะเปล่าแม่งเลยปล่อย rate ออกมาป่ะ
อ่าใช่เมื่อวานคนด่าเมื่อวานพี่ไม่ด่าไง
เอาวันแรกคนด่าเยอะมากพี่
ได้โคตรควยเลยเมื่อวานอะ
ผมก็ด่า โอ้ไม่เกลือไงอะพี่เอาปากกามาวงอะ
บอล
อ๋อ
งั้นในวันนี้ปล่อยเด็ดแล้วบอลจัดต่อไหมน้อง
คือเอาง่ายๆไอ้โทนี่โค้ดเฮียเนี่ย
อุ้ย
ไอ้โทนี่โค้ดปีของพี่อะ HG อะ speed ต้นแม่งต่างกัน7อะ 7เลยนะพี่7 แล้วพลังยิงต่างกัน6ยืนตำแหน่งต่างกัน 6 อ่านเกม 6
ใช่ เยอะ เยอะ แต่มึงลองกูลองให้มันวิ่งอะลองให้มันวิ่งดูดิ
ก็เป็นลูกสำคัญที่มาจากคนสำคัญของทีม
ดูวิ่งดิ
เลี้
โทนี่คนที่วิ่งไวอะ
ยงบอลก็ต่างกัน7 นะพี่คือ
ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งไวมากอะดูดิ
ยังไง HG ก็ดีกว่านะพี่ไปสนใจอะไร stat พวกนั้นนะพี่ไร้สาระ เนี่ยดีกว่า
เฮจีมันเป็นกลางลุกนะ
แล้วพี่ได้ตัวแรกเลยนะผมไม่เคยเห็นจริงๆนะตัวเนี้ยอันนี้คือตัวแรกแบบแรกเลยอ่ะ
โทนี่โค้ชเขารู้ว่าดูมันวิ่งดิดูวิ่งหาช่องดิไอ้เชี่ยวิ่งโคตรดีอะ
แม่งเก่งว่ะตัวเนี้ย แล้วพี่ใช้ตัวไหนอะ
โอ
อุ้ย้
ย
พี่
เฮีย
เฮียถ้าเข้าได้สัตว์
พี่ใช้ตัวไหนอะพี่
อะไร
ตัวที่โค้ดอะ
ใช้ปีใหม่อยู่นี่ไง
เปอร์ติ
มันวิ่งหาช่องโคตรดีอะ
ไม่หมายถึงว่าแล้วอีกปีหนึ่งของพี่พี่ขายเหรอ
อองรี
ว่าจะถ้าว่าจะขายปีไอปี21ทิ้งอะ
โรดิเกอร์
ว่าพี่ควรจะขายนะพี่
คิดว่า เดี๋ยวดูก่อนอาจจะขายปีนี้แต่ปีนี้แม่งวิ่งสอดดีมากอะ
โทนี่โครส
ไม่ไม่ไม่พี่ปีนี้ดีกว่าพี่ปีนี้ดีกว่าพี่อย่าเพ้อ
โทนี่โครสโดนบีบจนเสียบอลครับ
แม่งวิ่งสอดดีมากเลยเนาะมันวิ่งแบบว่ามันจัดเลยอะ
จริงนะเว้ย เออ คือปีเนี้ยมันเป็นปีแบบ ตัวนี้โค้ด HG แล้วมันเป็นปีวิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วกว่าเยอะโอ้โห
เปอร์ติ กินาบรี
stat ต่างกันเยอะนะ
เหมือนจะมีโอกาส
พี่แต่ว่าโทนี่โค้ดเฮียนั่นอ่ะมันแค่จะมีอะไรดีกว่า
ส่วนนี้ แล้ว
อะไรบ้างวะเนี่ยฟรีคิกดีกว่าหนึ่งเนี่ยนะ
เรเน่ โทนี่โครส
ควบคุมบอลดีกว่าสี่สมดุลดีกว่าสี่
บอลตรงตัวผู้รักษาประตู
แม่งยิงมันมากอะ
แค่นั้นอะที่เหลือโดนปีนี้กินขาดหมดเลย
เออไอแม่งดีไว้ดูมันวิ่งเดี๋ยวมันวิ่งพ่วนเลยอะ
อืม
มันวิ่งบ้ามากเลยอะ
ไม่แต่ถ้าเกิดพี่จะเล่นปีเก่าอ่ะคืออันนี้ผมไม่ว่าพี่นะคือโง่เลยอ่ะจริงๆปีนี้มันโหดกว่าพี่
กินาบรี
ลองคิดสภาพว่าปีนี้อยู่กับพี่เวตอนแรกพี่จะคิดว่าพี่
ได้เฉียบขาด
โอ้โห
ซื้อ 20,000เขาขายพี่ป่ะ
อีเหี้ย
และการยิงตรงตัวเลสเตอร์
โอ้โหพีเอสอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
คือถ้าอย่างเงี้ยมัน
และ
แทนกลางลุกได้นะพี่
และขนาดตอนพี่เล่นตัวเดิมอ่ะปีเดิมอ่ะผมเจอโทนี่โค้ชพี่ยิงแต่ลูกแบบ
ผมอัดเลยครับแค่ ยิงผ่านผู้รักษาประตูเท่านั้นก็พอ
ต้องเป็นผู้เล่นที่มีความมั่นใจสูงมากจริงๆเท่านั้นแหละครับถึงจะยิงลูกแบบนี้ได้
ปัญญาอ่อนแบบเนี้ยโคตรบ่อยอ่ะ และตัวเชี่ยเนี่ยเป็นกลางรับอ่ะ
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยนะครับ
คนดูคิดว่าตัวไหนดีกว่า
ทิศทาง
มึง
ไม่ตัว
ของ
คิดว่าตัวไหน
นี้คือกลางบุก
ผู้รักษาประตู
ดีกว่า
ตัวนี้คือกลางบุกเว้ย
เป็นประตูตีเสมอ 1-1
มันคือกลางบุก มันไม่ใช่กลางรับ
ครับผมแล้วมันยืนรับไม่ได้ไงมันยืนได้ไม่ใช่เหรอ
มันยืนได้มันยืนได้มันยืนได้แล้วดูมึงดูเด็กกูไม่ได้กดอะไรมันเลยนะดูมันวิ่งเด็ก มึงดูเด็ก
ตัวนี้โค้ชปีเนี้ยมันคือ CM เว้ย CM แบบ CM จ๋าๆเลยอะ CM แล้วก็ CAM อ่ะมันไม่ใช่ CDM อ่ะ
อือหืออือหือ
ไอ้เหี้ย
feel แม่งเหมือนเน็ตเวทเลยอ่ะตอนที่ดูอยู่ตอนเนี้ย
เอาพี่ไม่เอาก็โง่แล้วอ่ะพี่ตัวเนี้ย
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆ
ไม่ของแท้
ไอ้
feel แม่งเหมือนเน็ต
ครับ
เหี้ย
บอลเข้าตะข่าย
เวทเลย
ของแท้จริงพี่
ตัวเองเป็นประตูเลยครับเนียบมากๆเลย
อีคนน่าเล่นน่ะขนาดผมไม่ชอบตัวที่โค้ดอ่ะ
ไล่ตามมา 2-1
ปีมันสวยด้วยปีเนี้ย
มึงไปตั้งมาเลยอลิเซนอ่ะบอล
โอ้เอ็มมันเดี๋ยวแป๊บนึงผมดูแป๊บนึง
ซิดิเบ้
เพื่อนรักเอเดเซนผม
เท่าไหร่ 4,000 ใช่ไหม
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
โอ้กับน้องกับนุ่งมันไม่มีหรอก4,000
<laughs> เลียวอยู่แล้วน้องพี่
เขากำลังมองหากองเชียร์
จริงพี่เรียวโดเรีย
พี่เลียวอยู่แล้ว
ได้โอกาสยิงเข้ามุมได้
โอ้ผมต้องดันเอ็มพี่ดันช่วยผมได้ไหมล่ะเอ็มมันล้านกว่า
ได้ดันได้
นั่น ไปจ้างดึงก่อนดีกว่าเฮียไปหาจ้างดึงแป๊บ
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและ ทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกลูกเดี่ยวด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนั้น
เฮียคนน่าเล่นน่ะ แล้วพี่ไม่ได้พวกแบ็คแฮมอะไรพวกนั้นว่าบนอีกนิดเดียวเองอะ
ก็อยากได้อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ตีเสมอเป็น 2-2
อีกนิดเดียวเองอะแล้วแบ็คแฮมคนนั้นเขาขายออกไปยังอะ
ไม่ปีนี้มันได้ใช้ไง
ยอดเยี่ยมมาก
ขายไปแล้ว 100,000ไม่โทนี่ควรมันได้ใช้เว้ยเฮียแบ็คแคมมันไม่ค่อยได้ใช้
ใช่เหรอโอ้ ใช่ใช่ได้ใช้จริง
ครับที่ผิดตำราจริงๆครับเป็นการเข้าบอลที่หละหลวมมาก
และไอตัวหนึ่งมันตัวอะไรนะตัว 123 ที่พี่ได้มามันชื่ออะไรนะ
ไอโรบอลอะไรวะไอเป๊ปมันชื่ออะไรวะ
ไม่ใช่โรลงบองดิไอตัวอีกอันนึงอะ
เบรอะไรอะตัวอะไรอะเป๊ป123กอเซ่กอเซ่
เกอเซ่พี่เกอเซ่
กอเซ่กูใช้
อ๋อใช้ใช่ป่ะพี่ใช้อะ
ใช่กูใช้มึงอย่าไปทำเฮียอะไรล่ะ
ไม่ผมไม่ได้เอาผมถามดูพี่ได้ตัวผมไปสอง stat ไง
อ๋อไอเฮียกูโดนอีกแล้วไอสัตว์
โอโกเซ่อืม
พวกเขาทะลุทะลวงแล้วก็ทำประตูได้อีกครั้ง
ไม่น่าเล่นอยู่นะพี่ stat สวยป่ะ มันบาเลเซียดอร์ทมุนด์
ไม่กูเอามากูเอาเก็บไหม
เป็นประตูที่ทำได้
บาเยิร์นมิวนิก
ไงกูไม่ได้นี่ไง
โอ้โห
กูไม่ได้อะไรนะ
ไอแอคคอเซ่เนี่ยขายได้นะ
ขนาดนั้นนะครับบอลเสียบใต้คานเข้าไปเลย
ผมเห็น
เป็น
คนเขาโพสต์หาในกลุ่มอยู่ 6-7 พันเลยมั้ง
ขยับเข้ามาที่ 3 ประตูต่อ 2
ใช่เหรอ
ใช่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 ตัวที่เขาไม่ว่าเล่นแต่ว่าเก็บดีกว่าพี่ยังไม่มีใครได้เลยพี่ได้ตัวแรก
ไม่ขายเด้
ซีดีบีพยายามแย่งบอลกลับมา
ไม่จริงๆมีมันต้องรีบขายไม่ควรรีบไม่ควรเก็บถ้าอยากได้ถ้าอยากขายอ่ะ
เบนเซม่า ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้ว
พี่ได้ตัวแรกพี่
กิจมัน
ก็
ไม่รู้
มากี่วันอะบอล
บอลผ่านไปได้
เดี๋ยวเช็คให้ครับพี่
ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
อืมเออว่ะวันนี้คนเปิดได้คุ้มเยอะว่ะพี่ตามกลุ่มอ่ะ
คุ้ม
อะไรครับเนี่ย
คริสมัน
จัดเด จัดว่า
จริงป่ะ
จัดว่ามึงอ่ะ
แต่กดผม
ทำท่าจะเปิดบอล
จัดไปแล้วผมก็ไม่เป็นไรผมอย่างน้อยผมได้ M ถูกป่ะผมมาเอาอีเล็กเซนกับพี่ถูกไหมพี่ชาย
ก็ใช่ไงมึงก็ไม่จัดเด็กก็ได้
ก็จัดเดบอลสัก2-3
เอ็มด้วยไง
หมื่นบอล
เออ
โอ้พี่ไม่ไหวหมื่นเดียวไหมพี่หมื่นเดียวได้ไหม
โทนี่โครส
เอาดิแล้วแต่เลย
ปอยขอเติม10,000ได้ป่ะ
เหลือเวลาอีก2 นาที
อะไร
เขาได้เยอะนะเขาได้กันเยอะนะเว้ย
ไม่อะไร ก็ลุงแม็กเขาได้ตัวที่ดี เราอยากเติม
ใช่
8,000
ยากันไว้ว่าไง
8,000จะเป็นอะไรไปวะ
หมดเวลาครึ่งแรก
โหดไว้ที่รัก
แล้วเมื่อวานก็เติมไปอีกตั้ง 20,000
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
กำลังใจ
เออก็เดี๋ยว
ฮะ
ไปบนแบบนี้
8,000 แค่นั้นเนี่ย
ใช่ ตามได้ตามได้
หลังจากนี้ก็ไม่ต้องเติมซื้อนอกอย่างเดียวว่าดีกว่าอีก
เรเม่
นะ
เออชีวิตกูจะพังเว้ยกูอยากได้อีเล็กเซน
โกเรสกา โทนี่โครส
ว่าจะเปิดได้แบ็คแฮมก็ได้ตัวเป็นแสนน่ะมึงคิดเอาเด
8,000แต่จนกว่าจะ เงินรอบใหม่จะมาคือห้ามเติมเลยโอเคไหมคิดใหม่มาถ้าไม่มีเงินก็ห้ามเติม
อือหือเบียดไม่เข้า
ต้องไปสรรหายืมเงินคนนู้นคนนี้
คริสมัน
เออได้ได้ได้
<laughs> รูทางเยอะซะด้วย
โอเค 8,000
กูเติมเอง10,000เคนะ
เดี๋ยวเขาโอนเงิน <laughs> สัญญากันไว้ว่าไง
เอ อเดี๋ยวโอ้ดูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมา
เออ
โทนี่โครส คืนบอลมาที่โทนี่โครส ซาเน่
ดูนวิ่งเดี๋ยวไอ้เหี้ยโทนี่โค้ดอ่ะ
กนาบรี
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
กองหลังจัดการได้เรียบร้อย
อือหือเสียงแม่งแน่นมากอ่ะแม่งยิงอ่ะ
อือหือ
เบนเซม่า พาบอลลูกนี้ได้ยิง
อุ้ย
ออกบาโดนบีบจนเสียบอลครับ
นะที่รักได้ดีนะ
หืม
ได้ดีนะ
ดี
เรเม่
อ๋อไอสัตว์
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้
แต่โทนี่โค้ดมันเรียวมาดริดไม่ใช่เหรอ
ใช่เลยมันเลย
เสียการครองบอล
เยอรมันไงพี่
เยอรมันด้วยมันอยู่เยอรมันด้วย
ป็อกบ้า
ใช่ถ้าเยอรมันนะได้
เบนเซม่า
อะไรเยอรมันอะได้
ก็เยอรมันได้ไง
ไอ้เคียอองลีแม่งหาช่องดี มากเลยอ่ะ
The moment ไงพี่ The moment ไง
ไอ้เคียกูแบบ หาตัวไม่เจอแม่งเลยอ่ะ
The moment น่ะจับตัวยากอ่ะ
ไอ้เฮียผมหาไม่เจอมันเลยเมื่อกี้มันไปไหนของมันไม่รู้ไอ้เฮียอองลีอ่ะ
โอ้กำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้ สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
แม่งหาตัวไม่เจอเลยอ่ะ
สกอร์ตอนนี้มาอยู่ที่ 4-2
ต้องเอาโทนี่โค้ดไปเล่นรับอ่ะ ผมเปลี่ยนได้วะ เพราะว่า
ฉันมาแล้
มันไม่เหมาะกับการ
ว
เบอร์ตี้
คือมันไม่เหมาะกับเล่นหน้าไอ้นี่เว้ย stream เนี่ยบอล stream ยัง
เดี๋ยวจะกำลังจะขึ้นอีกสัก10 นาทีลุงเดี๋ยวกำลังดึงเอ็ม
อ่า
ไม่ใช่บอลที่ดี
รอก่อน
โอเคโอเค
ผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
ถ้าผมได้เบคแฮมนะลุงเกิดเลย
คือมันต้องเอาไปเล่น ขายไหมล่ะ
30,000จริงๆ
อ่าได้อ่าโอเค
30,000พอเลยถ้าผมได้มันอะ
โอเคได้น้อง
แค่นั้นเองอะ คนเรามันเติม10,000เอาแค่30,000ก็พอแต่ว่าอย่าง
เฮ้ย HP เอ้
เอ้ยบอล
ว่าไอ้
ย HP
แก้มเหมือน
คนต้องขายเป็น
กูเกิน
แก้ม
แสนเลย
ได้เอ้ย HP กูเข้าได้ไงวะ เฮ้ย HP กูพอดีเหรอ
มันพอดีเป๊ะๆเลยมันจะไปเกินยังไงอะ
250 พอดีพี่
อ๋อมัน25กูมาแทนมัทธิอูด
ใช่มันเป๊ะพี่ผมถูกมันไม่มีทางเกินแล้วพี่ไปกดได้หรอก
อ๋อ
วันนี้โค้ดมาแล้ว24ตอนแรกด้วย แต่21ยังไงก็ขายได้พี่ต่ำๆ15,000อยู่แล้ว21ซื้อมาเท่าไหร่นะ
เขากำลังจะไปบอลตรงตัวผู้รักษาประตู
ซื้อมาหมื่นสองหมื่น
ผู้รักษาประตูกำลังจะเตะจากประตู
ต่ำๆมาตั้ง 15,000 พี่เดี๋ยวไปเอาต่ำกว่านั้น มีคนเอาอยู่แล้วตัวนี้คนที่เป็นพวกมันลิดนะ
เบรเม่
เอจีเนี่ยคือของแท้
ร้อยกูมาละ
และเฮียนี่ก็เสือกเป็น limited อีกไอเบเม่เนี่ย ถ้ามันได้แพงขึ้นอัพราคาให้ลุงแล้วเนี่ยจริงๆนะเนี่ย
วารานแย่งลูกกลับมาได้ครับ
บวก8ไอคอนนะมันปีต่อๆไปมันไม่มีแล้วไงถ้ามันเป็นปีแบบพวกปีแปลกๆมารุ่นตำนานรุ่นเดอะคือตัวเชี่ยนี่มันเปิดไม่ได้แล้วไง
มีบอลให้กับเพื่อน
คือแบบ
กูแค่ลองโทนี่โค้ดได้เฉยโอ้โหเฮียมึงดูโทนี่โค้ดวิ่งดิ
แม่งแตะเรามันไปปื๊ดปื๊ดปื๊ด
ไอ้เฮีย
นี่เลเวล
เลยนะ
มันวิ่ง
ไม่เต็มไงลุงนี่เลเวลไม่เต็มแล้วลุงไม่ได้อัพมันอ่ะลุง
ได้ขนาดนี้เหรอวะ
และคือ
เกส
เขาจ่ายบอลชิลพาร์ตมัน AI อ่ะลุง AI ครับลุง AI ครับลุง AI มันดีกว่า
ขายคืนใครดีเนี่ยไอ้เฮีย21เนี่ย
มีผล
ซาเน่
พี่เวไง
มันเจ้าเหรอ สาขายมาละ
เข้าสู่ช่วงเวลานาทีที่
ขายให้เพื่อนเวเพื่อนเวก็ต้องเอาเด
82 แล้วครับ การ เลี้ยงผ่านยิงได้เฉียบขาดหยุดดีมาก
โอ้ยเฮีย เอ้าเสือกไปเตะขาอีก
พี่เวไม่รับคืนเหรอพี่
เตะมุมโดยโทนี่โครส
โทนี่โค้ด
เดี๋ยวถามมันนะ
เอาก็ขายรถก็แบบขาดทุนสัก5,000ที่ซื้อ20,000ขาย15,000อย่างเงี้ย
ยัดเข้าไปได้เลย
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย
เมื่อวานผมเพิ่งไปให้นั่นอ่ะไออะไรดาบลุงอ่ะเอ้ยอะไรนะ
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
พี่เตย
ดูกอง
ดึงไอ้นั่นให้อ่ะ
เก็บไว้ดีกว่าว่ะตัวแรอะไอ้เฮีย
ที่สวยงามแล้วก็เข้าสกัด
แต่มันตัวแรพี่21อ่ะ
เป็นเกมที่ตื่นเต้นมากครับแล้วก็มีประตูเกิดขึ้นมากมาย
ก็มันไม่มีอีกแล้วอ่ะ HG นี่ก็จะเป็นปี limited เหมือนกันนะ
เดี๋ยวมันก็มาคัดร้อยไอ้เฮียเชื่อกูดิ
ไม่มันจะมาแค่3กิจแล้วก็ไม่มาเลย
บ็อกบ้า
เดี๋ยวมันก็มีสุ่ม HG ได้อีกเหรอกูว่า
ลูดิเกอร์แย่งลูกกลับมาได้ครับ
มันไม่เหมือนกันหรอกปีพวกนั้นลุงปีเนี้ยมันปีแบบอยู่บ้านเกิดไอ้เชี่ยสักอย่างหนึ่งอะ
รอยส์
HG อะไม่ได้มาบ่อยเพราะ HG อะ
โอ้ยเฮียติดนิดเดียวไอ้สัตว์
มันยิบเหมือน 22 stat มันไม่ได้เวอร์ถูกป่ะแต่ลุงเห็นป่ะ HG แต่ละตัวตัวบนๆน่ะ
อืม
ถ้ามันมามันก็ทำเซิร์ฟแบบปั่นป่วนเดี๋ยวเขาจะขายปีอะไรอะทีเนี้ย เพราะ stat 120 125 124เต็มอะเยอะกว่า22เนี่ยลุง
แต่ปั่นปวดจริงนะ เชี่ย
และคือ22มันมีทั่วเจ้ามาเรโน่คือเขาไม่ได้เล่นกันถูกป่ะแต่ไอเชี่ยเนี่ยแบ็คแฮมโอ้โหเชี่ยอะไรเต็มไปหมดอะแมสซี่เจอหลาดมาลดินี่อย่างเงี้ยลุงมันมีตัวเล่นได้ทั้งหมดเลยอะ
อืม
เนี่ยฟิลิปลามอย่างเงี้ยลุงได้ลุงไม่เล่นไง125สองเท้าอะ
อยากได้ไง
เออ
อยากได้ แต่ยังไม่โผล่
เนี่ยโอ้โหชิทำไม stat มันโคตรขนาดนี้วะเนี่ยฟิลิปลามอะ
ยังไม่โผล่สักตัวบอล
ไอ้สัตว์
<laughs> ฟรีบลาม
โอลิเชตโบ136 อะยืนตรงนั้นอะ
ฝึกมันต่อก็ได้ผมมีมัตเทอูส เอานะเอาโทนี่โค้ดมาเล่นตรงนี้
ตอนนั้นแล้วครับกูเติมกูเติมน้องกูเติมกูเติม
เอามาคอร้อยมาเล่นตรงนี้ ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะได้เยอะมันต้องเป็น CDM เนาะเนี่ยต้องเปลี่ยนเอา stat มันใช่ป่ะเราต้องเปลี่ยนให้มันเอา stat ใช่ไหม CM เนี่ย อ๋อ C อ๋อมันเล่น CM ธรรมชาติไอ้เหี้ย เล่น CM เนี่ยต้องเล่นประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็โอเค แต่ขาดตัวเดียวไอ้เหี้ย ขาด มันยังไม่ได้
มากินยอสอ๋อยังไม่ใช่เนาะ
มันยังไม่ได้นี่อะไร มันยังไม่ได้ stat เพิ่มขึ้น
อ๋อ
ต้องเอาอันนี้มาเป็นสำรองก่อน
เอ้ผมไม่ให้คนในนี้ลุงดึงให้แล้วคนเนี้ย ผมให้แม่งดึงตลอดอะคนเนี้ยแม่งเอ็มเยอะจังวะ
พ่อค้า
พ่อค้าแต่ซื้อขายกับเรานี่ไม่ได้เรทพ่อค้านะพี่
มันมีคนตั้งอ่ะเดี๋ยวกูช่วยดันสูงให้
อืม
นะ ถ้าดันสูงไปมันเอ็มมันจะประมาณเท่าไหร่วะนั่นน่ะ